สวัสดีนะครับ เช้าวันเสาร์ที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน โอ้ ปักดอนขายจักบาทครับ เสาเก่านะนะครับ เช้าวันที่ ยี่สิบเก้า เสาร์ที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยสิบแปด เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ ตลาดนัดโคกระบือ หนองแกชมพู ชมพูอำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ด นะเดี๋ยวนะ อ่ะ ห่างน้ำ คอกเอ็น สามหนึ่งแล้ว เอาสื่อ ทั้งสื่อทั้งนบทั้งไหวกัน <laughs> ไม่นั่ง อืม
ยอมเลยเนาะ
อืม อืม
เขียนตั้งเขาไปหากันตัวนู้นอะไรเนี่ย
ก็ได้ สองหมื่นสองนะครับ ตัวผู้สูงร้อย สามหานะครับ สาวสอง มัน จอยนะครับ นะครับ ควายจอย สองหมื่นสองพัน ไปแล้วนะครับ ผอมๆนะครับ โอ้มึงพอพัดกันนะงามๆเอาอ้ายเป็นไทยอยู่
กล้วยผูด้วยจ้ะกล้วยผูเชือกสีแดงเข้าสีแดงด้วยจ้ะราคาประมาณหาพัน ให้จับผูกไว้แล้วก็
ติดมูล่ามาจังหน่อย
ติดต่อกองด้วยกันด้วยจ้ะเป็นกล้วยผูราคาประมาณหาพัน
มูล่านะครับ
สีแดงเข้าสีแดง ถ้าผู้ใดเห็น
ร้อยห้าสิบห้าบวกร้อยหกสิบอยู่
มาแจ้งกองด้วยกัน
มูล่า เป็นไข่ขึ้นนะ พอเห็นไข่
ที่ชิ้นหนึ่งคนเดียวที่ชิ้นหนึ่งหูก็มี
ขนหางบ่มี มูล่าเลือดสูงหมดแล้ว มันบ่มีขนหางเลยบ่แน่ใจนะ ครับ ไข่ยังไงอยู่นะ แต่งหางมาแล้ว ครับ แม่ลูกครับ ค่าเจ้าบาทครับ
เจ็ดครับ
หกหมื่นเจ็ดพัน แม่สูงร้อย สี่สิบบวก ร้อยสี่สิบสองหลัง แม่ลูกตัวผู้นะครับใครใหญ่ใครสูงนั้น แม่ลูกหกสิบเจ็ด นะครับโครงสร้างใหญ่นะครับโอ้ หกสิบเจ็ด นะครับ เอานะครับ นะครับ แม่ลูกลูกตัวผู้นะครับ โอ้ลูกเขาดีนะครับเพิ่งต่อเขาใหญ่นะครับ นะครับต่อเขาใหญ่นะครับ ต่อเขาใหญ่นะครับ สนใจติดต่อได้เบอร์ใดนะครับ
ศูนย์แปดหนึ่ง
ศูนย์แปดหนึ่ง
สี่ห้าแปด
สี่ห้าแปด
หกศูนย์หกสาม
หกศูนย์หกสามพี่น้องสนใจก็มาสอบถามนะครับ เอา ไอเป็นไทยอยู่นะครับเดี๋ยวพาไปเบิ่ง ทางควายงามสักครู่นะครับ ร้อยสี่เจ็ดสี่หมื่นห้าพันนะครับ ครับแม่ม่านครับ แม่ท้องพี่น้องครับ ขาดน้ำเลี้ยงจักหน่อยนะครับ นะครับ สี่หมื่นห้าพันนะครับ
ครับผมเปิดไปสี่หมื่นห้า
สี่หมื่นห้า สนใจติดต่อได้เบอร์ใดนะครับ
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เจ็ดห้า
ศูนย์เจ็ดห้า
สามสามแปดศูนย์
สามสามแปด
แปดศูนย์ครับ
ศูนย์นี่นะสนใจโทรมาสอบถาม ใหญ่ อ๋อ พ่อพันธุ์ก็มีนะ นะ มากันทีมงานใหญ่บ้าง นะครับ
เอาผู้นี้ขายควายแม่สองตัวนะ
พ่อพันธุ์ก็มี <laughs> พ่อพันธุ์ใหญ่ๆเนาะ นะครับ เดี๋ยวไม่จะตัวนะครับมันนี้
ได้มาสามสี่ตัวครับ
เหลือตัวเดียว
เหลือเหลืออีท้องเนี่ยครับ
เนี่ยเหลือแม่ม่านเนี่ยตัวเดียวเนี่ย เอาสนใจก็โทรมาสอบถามกันครับขอบคุณครับผม โอ้ยนะ มื่อนี้
ควายแม่สองตัวครับราคา
เอานะครับ มื่อนี้ โอ้ได้ขายพ่นสีไว้หลายแล้วนะครับ พ่นสีไว้หลายเติบแล้วนะครับ แต่ว่าทั้งโซนนี่บ่ค่อยหนาแน่นปานใดนะครับเบียนบ่หัวงามเอ่อควายงามไปแล้วพุ่น โอ้ ไปเวียดนามนะครับ พุ่นนะ ร้อยสี่สิบห้าบวกร้อยสี่สิบบวก ร้อยสี่สิบห้านะฮะ อาจจะหมัน ครับ อาจจะหมันนะครับ แต่ว่าใหญ่โครงสร้างใหญ่ไปเวียดนามแล้วนะครับ ซื้อจังหวัด
เอาแม่โทรบอกแม่ว่าเขามาสีควายแม่ หกพันดีสุด หกพันสุดเลี้ยวไอ้บ่ได้ว่าไอ้ห้องแปดห้าคนนี้
ตลาด น้อยๆคอรอแคแลมื้อนี้ขายดี นะครับ คอกบอใบไม้นะครับในห่างเหนือ หกสิบก็ตัวละบนนะ หกสิบโอ้โอ้ นะ
คนนี้ โอ้ได้บอกว่านั่นไหม
ก็เลยบอก
เท่าไหร่ท่าน
โอ้ยบ่ได้พวกผมไว้กับมาเดี๋ยวของยานี่ผมไว้มาคุ้มอีก
เออบ่อีแม่นี่ตีเท่าไหร่เฮ็ด
โอ้ยมันลุกหลายดิ
บ่แม่นบ่แม่นบ่เสือกได้อีแมวแปดพันด้วยจังวะได้ป่ะล่ะ
พันนี่มันมันมันอยู่ในพอเนี่ยพุ่นนี่
นั่นนี่อะไร เราไปหาเรา
เดี๋ยวไปขอความเองเลยเด้อ
ว่าตัวนั้นมันเป็นของเรา ว่าแม่ของเรา เราถาม
น้อยๆขอรอแค่แลหมื่นน้อยๆนี่ขายดีนะครับเบอร์นี้ นะครับ ร้อยหมื่น หมื่นขอรอแค่แลหมื่นแค่แล
เจ้าบาทอยู่บ่ ห้องสิบสามมันจะจะบาทผู้อยู่ชื่อ
สาวหน่อยหมื่นสาม
รถอยู่ทางไหน โอ้ผู้ชาย
บ่เดือนครับยุดซ้ำว่าเต่าพันยังขีด
สองตัวสักแปด
ไม่เสีย
อืม
อ่าห้าพันไป
ร้อยหมื่นนะครับหมื่นน้อยๆไปไป ร้อยหมื่น หมื่น สองตัวหมื่นกว่าๆนะครับหมื่นสามสี่ โอ้ ดอกแม่กระดอกลูกกระดอก แม่กระดอกลูกกระดอก อืม นี่ขอรอกันเลยนะครับร้อยหมื่น หมื่นหมื่นพันหมื่นสองนะครับร้อยนี่นะครับ สูงร้อยยี่สิบนะครับ หมื่น หมื่นห้าร้อย นะครับ ร้อยหน่อยร้อยหมื่นนะครับได้ขายนะครับ โอ้ ห้าสิบหนึ่งตัวแล้วนะครับ ในห่างภาคกลางในห่างภาคเหนือซื้อ นะครับขวมห้าสิบ นะครับ ซื้อขวมห้าสิบไปแล้วนะครับ หนุ่มหน่อยใส่ร้อยยี่สิบห้านะครับ ร้อยยี่สิบห้าบวกร้อยสามสิบ สองหมื่น หมอนี่นะครับได้ขายสองหมื่นนะครับร้อยนี่นะครับ สูงร้อยยี่สิบห้าบวกร้อยสามสิบนะครับนุ่มหน่อยๆบางๆนะครับ ครับ สองหมื่น แม่มันควายดอน
ดอนเป็นดอน
อันนี้แม่สาวป่ะครับ
แม่สาวครับ
แม่สาวอันนั้นแม่มัน ท้องป่ะ อันนั้น แม่ลูกสาวดอนจะบาทครับ
สามหมื่นห้าครับ
สามหมื่นห้าพันนะครับเอาโครงสร้างใหญ่เด้อ สวาบแคบดีนะครับ สวาบแคบดีสูงประมาณร้อยสามนะครับ แม่ลูกจะบาทครับแม่ลูก
แม่ลูกสี่หมื่น
สี่หมื่นแม่ลูกลูกดำ แม่ดอนแม่ดอนลูกดำผูนะครับ อันลูกเป็นลูกหน่อยนะครับ สนใจติดต่อได้เบอร์ใดนะครับ
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม
สามสองเก้า
สามสองเก้า
สามหกศูนย์หนึ่ง
สามหกศูนย์หนึ่งนะครับ เรนี้ตะการพืชผุนนะครับ ตัวนั้นขายไปแล้วเป็นไหนครับ ขายเจ้าบาทหนึ่ง
สามหมื่นห้า
สามหมื่นห้านั่น เวียดนามนะครับไปเที่ยวเวียดนามนะสามหมื่นห้า นะครับ โอ้ ใส่ร้อยสามเจ็ดนะครับร้อยสามหกสามเจ็ดอ้วนๆหนาๆนะครับมือนี้ได้ขายสามหมื่นห้านะครับ นี่นะครับ เบิ้งนะครับ มือนี้ได้ขายสามหมื่นห้านี่ เพื่อล่มเสียเลย บ่ได้กันวะเพื่อล่มเสียเลย โอ้ หมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย ตัวใด
ซื้อสองพันเดี๋ยวเดี๋ยวเงินให้เมียข่อยหักไว้หนึ่งโอ้ยพ่อแม่เขาเลย เอา แล้วนั่นแหละ
ใส่ร้อยยี่สิบห้าบวกนะครับ
เงินตั้งใบไม่ใบใบก็ไม่ได้เสีย
ร้อยยี่สิบห้าบวก โอ้ เบิ่งดอนงามๆจะบาทเนาะดอน เบิ่งดอนงามๆเหมือนกันนะพี่น้อง ไฟงามตัวนี้ ไฟดอนกระดานหลังใหญ่ขนาดนั้น สูงร้อยสามห้านะครับ ดอนงามๆ แม่สาวครับ
ครับ
แม่สาวผสมไปนะครับ
จักลูกไผ่ผสมไปบุญจักไปลูกไผ่
ดำลูกไผ่ มันว่าอยากจะบาทนะครับ
ห้าสิบสอง
หาสิบสองมานะครับ
ห้าหมื่นสอง
เอา เจ้าของอยู่นะครับหาสิบสอง โอ้งามนะ ครับ ขวัญก็จับดีนะครับ
จับเหมือนกันทุกอย่าง
ครับหูกับงองอเนี่ยโอ้งามกระดานหลังประมาณสี่สิบเส้นนะครับ ครับหาสิบสองนะครับ
ผู้พร้อม
สนใจนี่ติดต่อได้เบอร์ใดนะครับ
ว่าใช้เบอร์โทร
เบอร์โทรไปใส่นะเดี๋ยวของเบอร์อยู่ นะครับขอบคุณหลายๆครับผม อ่ะ ได้กันไปเนี่ยหมื่น
กันห้าสองพันพอเขาข้อกันผมว่าห้ารถผมว่าไง
อืม
เออก็ได้แล้ว แล้วเขาข้อก็สี่สิบบาทอีกอันนี้ผมไม่ให้เสียไหม
อืม
อุ้ยมันขอกันทำไมพอ
จูงไปส่งเลยฮะ เอานี่เลยนะครับ นี่เดี๋ยวเพิ่นมาแล้ว เอา ใส่เบอร์นะครับผม
บอกคนบอกเบอร์แม่
ศูนย์แปดห้าค่ะ
ศูนย์แปดห้า
เก้าหกสาม
เก้าหกสาม
ศูนย์หนึ่งหกแปด
ศูนย์หนึ่งหกแปดนะครับสนใจโทรมาสอบถามเรื่องนะครับงามงามนะครับขอบคุณครับผม สาวดอนตัวดีขนาด อ้วนเต็มนะครับ
เห็นไหนกัน ไปบอกซื้อแพงใต้หูข่อยแล้วยากกันแล้วนี่ปากันรถพอเลยบาดนี้
โอ้ย
เฮ้ย โอ้ยสี่ปีแล้วก็ยัง
นะ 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 ฟองน้ำ
มันหลาย
นะ เวียดนามซื้อหลายไปไหนนะมัน
เต้ากลัว
สองหมื่นกว่า
ว่าขาดทุนแล้วไปใช้บ่ได้อยู่
นะ เบอร์สามสิบสี่นะครับ คอกน้ำนะครับคอกเอ็นนะครับสามสิบสี่ตัวแล้วมันนี้พวกมันนี้ ทีมงานสาแก้วซื้อ ขึ้นมาขวมสามหมื่น เอ่อสามสิบสี่ตัวแล้วนะครับ เศร้าสองหมื่นสี่สองหมื่นห้า มื่อนี้วัยรุ่นกับตัวละหมื่นสองหมื่นสี่นะครับหมื่นพันนะครับ โอ้เดี๋ยวขายในช่วงนี้นะครับเดี๋ยวขาย นะครับ ตัวใหญ่ๆสามหมื่นห้ากับพ่อไปได้อยู่นะครับมื้อนี้ครับ
ขายหัวแล้วมัน
อืม
หาร้อยซื้อแล้วเป็นยังลูกได้ไง
อืม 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 <laughs> โอ้ย สองตัว
ขายง่ายเว้าง่ายยังอย่างนั้นผู้ซื้อก็ง่ายง่ายนั่นนิด
อืม ทั้งสื่อทั้งจมกัน <laughs> จักบาท ใส่รอยสามหาเนาะ ซื้อกันจักบาทละ เจ็ดหมื่น
บ่เอา บ่เอาเอาชิ้นกินต่อเอาออกเอาออกเอาออกเห็นมาเอาดิมันตัดออกเนี่ยเอาขึ้น บ่เอา
ตัว ตัวละสามหมื่นห้า
บ่เอาให้เจ็ดหมื่นเลย บ่เอา บ่เอา
อืม
เอาบ่เอา คนแล้วมันซ้ำ บ่เอา ขึ้นหลายสิขึ้นหลาย ขาดทุน
อืม สองตัวเจ็ดหมื่น
คนไทยขาดทุน บ่เอา
อืม สูงร้อยสามห้าสามหกนะครับ ตัวนั้นสี่หมื่นตัวนี้สามหมื่น <laughs> เอาคู่เวียดนามตีให้เจ็ดหมื่นนะครับสองตัว สี่หมื่นกับสามหมื่น
Chỗ hai con hai trăm.
อืม
Được đấy. Một thì đừng có mua mà hai là thì đã đập
Một là đừng có mua hai là
hai là cho con trăm thôi cái máu này nè.
Một hai đặt quả cái thôi bò.
อืม
Đấy, Đức đây, đấy, Đức. Ok, ok. Ok.
อืม ตัวนี้เปิดมาสามสิบเจ็ดนะครับ ให้สามหมื่น <laughs> เปิดมาสามเจ็ดเวียดนามมาให้สามหมื่น <laughs> ครับ
Ờ, ซื้อแฟงแล้วบ่ มันเท่าไหร่แล้วมันกันไหมนะ มันมันข้ามอยู่สาม โอ้ยข้ามสามรุ่นมันไม่ได้หรอก
หางน้ำซื้อหมื่นหมื่นหก
ขายเลยพ่อเสื้อลูกโล
หมื่นหกสองหมื่นนะครับ มื่อนี้ มื่อนี้หางน้ำ ซื้อร้อยหมื่นหกสองหมื่นนะครับ
เอาเอาเลยพ่อเอาเอากลับคุณไรไร เราขาวจริงๆเอาเอาเลยพ่อ
<laughs>
เอาเลยลูกเอา
อืม อืม เวียดเวียดว่าบ่สู้
<laughs>
อืม อืม ครับ ก็ได้ขายนะครับ แต่ว่าส่วนมากจะได้ขายกันหมื่นกว่าๆสองหมื่นนะครับ ร้อยหน่อยเอาปล่อยแปะนะครับซื้อ ร้อยใหญ่ก็ซื้อถูกๆนะครับร้อยใหญ่ก็ซื้อเบียดกดซื้อถูกๆ หมื่นห้าหมื่นหก จอยๆกับหมื่นห้าหมื่นหกแบบนี้นะครับ จอยๆหมื่นห้าหมื่นหกพ่อไปได้อยู่นะครับ อืม ครับ สาวเปียดตัวสันตัวผู้นะครับ สูงร้อยสามห้านะครับ รอดสามนะครับ อืม อืม เอาให้เนาะนะครับ เวียดนามมาให้เราสาวน้องนะครับ อันนั้นนะครับสามหมื่นเจ็ดนะครับ ตัวแม่อ้วนๆเนี่ยสี่หมื่นนะครับ สูงร้อยสามหาอ้วนๆครับ อันนั้นสูงร้อยสี่สิบนะครับสามหมื่นเจ็ดนะครับ สาวสาวใหญ่นะครับ สามเจ็ด เปิดมาเศร้าสามเนี่ย สาวน้อยนะครับเศร้าสาม เวียดนามกล้าบ่เนี่ย เวียดนามบ่สู่ราคา ว่าควายงาม เวียดนามสู่บ่ เวียดนามสู่บ่สู่
พูดแล้ว ว้ายจกมาเรื่อยจกมาเรื่อย
ใช่มันเขาดึงออกแล้ว
ควายจอยร้อยหมื่น โอ้ ครับควายผอม โอ้ในห่างซื้อหกสิบกว่าตัวแล้วนะครับหกสิบห้าแล้วนะครับ หกสิบห้า ครับ ในห่างภาคกลางนะครับ อยู่ แถวโคราชมันว่าอยู่จำบ่ได้นะครับว่าในห่าง นะครับ คอกบอใบไม้สีม่วงนะครับ อยู่แถวสระบุรีเนี่ยนะครับ เพิ่นว่าเพิ่นอยู่แถวสระบุรีเนี่ยทีมทีมงานนี่นะครับ ร้อยสี่สิบกว่านะครับเดี๋ยวเวียดนามกำลังต่ออยู่นะครับ ควายใหญ่เพิ่นโอ้ย ควายใหญ่ควายงาม ร้อยสี่สิบ บวกนะครับสูงร้อยสี่สิบบวก บ่รู้ครับมันกำลังต่อกันอยู่ เวียด ครับ
ถามหาเจ้าอยู่ ยังถามหาเจ้าแล้วเจ้าเราไม่กิน
อืม เวียดกำลังต่ออยู่นะครับ อืม เวียดให้สามหมื่นนะครับ มันได้สูงแต่ว่ามันบ่อ้วนนะครับ มันได้สูงแต่บ่อ้วน เวียดนามให้สามหมื่น ครับ สูงร้อยสี่สิบบวกนะครับสามหมื่นเวียดนามให้นะครับ ถ้าอ้วนก็นี่ก็สิได้อยู่สามหมื่นห้านะครับอันนี้มันจ่อยนะครับ มันได้แต่ความสูงนะครับ ได้แต่โครงสร้าง ก็เลยเวียดนามก็เลยตีราคาให้ถูกนะครับ โอ้บักผู้ใหญ่ได้หรอวะ ผู้ใหญ่ ได้กันเนาะ
ห้าร้อยบ่ให้บ่
สามหมื่นสามหมื่นสาม
ไปเอาเงินเมื่อ
<laughs> เก็บไปเอาเงินกลับบ้าน <laughs> เวียดนามมา สามสิบสาม สามหมื่นสามนะครับ สูงร้อยสี่สิบนะครับ ตัวผู้ร้อยสี่สิบมือนี้นะครับ สามหมื่นสามนะครับ นะครับขวมสามไปได้อยู่นะครับ มีมีตัวผู้ขวมสามได้อยู่นะครับ บรรยากาศกันเรื่อยๆนะครับ เรื่อยๆ แต่ว่าเบิ่งไปแอดมินไปซองโพยมาแล้วนะครับซองซองเบิ่ง สมุดบัญชีของนายห้างมาแล้วนะส่วนมากจะหมื่นหมื่นห้าหมื่นหกสองหมื่นสองนะครับสองหมื่นพันนะครับ นะครับซื้อร้อยนี่นะครับมื้อนี้นะครับ ในห้างภาคกลางก็ซื้อแต่เข็ดเลียดหมื่นหมื่นห้าร้อยหมื่นพันนะครับ ซื้อแต่ของจอยของผอมนะครับ เอาไปขุนมั้ง นะครับ ซื้อไปเลี้ยงซื้อไปขุนนะครับซื้อรอดหมื่นนะครับ